Somewhere beyond the sea, somewhere waiting for me. My lover stands on golden sands and watches the ships that go sailing. Somewhere beyond the sea, she's there watching for me. If I could fly like birds on high, then straight to her arms I'd go sailing. It's far beyond the star, it's near beyond the moon. I know.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ค่ะมาพบกับจิตร้อยร้านจานเด็ดเช่นเคยค่ะ ตอนนี้จิตอยู่ที่หน้านี่เลย The Barn Steakhouse เขาบอกว่าที่นี่ เป็นบ้านที่มีสเต็กความหลากหลายรวมไปถึง signature ของร้านนี้เยอะมาก โดยเฉพาะเนี่ยค่ะนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาก เพราะว่าที่ร้านอาหารแห่งนี้ค่ะเขาอยู่ภายใต้ฟาร์มแกะค่ะท่านผู้ชม จะมีอะไรที่น่าสนใจเดินมาเลยเห็นเมนูอยู่ตรงข้างหน้าอยู่มา
And never again I'll go sailing.
ที่นี่เขาบอกว่ามีทั้งอาหารไทยอาหารยุโรปรวมไปถึงสเต็กด้วยสเต็กที่นี่เขาบอกว่าเนื้อจัดเต็ม ขอดูก่อนขอแอบดูก่อนที่จะเข้าไปดูข้างในอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง fish and chips เขาบอกว่าเลิศมาก lamb chop ค่ะท่านผู้ชมมากินสเต็กก็ต้องกิน lamb chop เนาะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าอาหารจานหลักยุโรปไทยรวมไปถึงของหวานที่นี่เขาบอกว่ากรุ้มกริ่มลุ่มลิ้มมากเลย ไม่เชื่อไปดูกันวันนี้นัดกับก้าวไว้มั้งว่าจะมาเมาท์มอยกันเรื่องอาหารที่สเต็กบาร์นี่เขามีอะไรที่น่าสนใจปะ
Beyond a doubt, my heart will lead me there soon.
คือคืนนะคะบรรยากาศ
We'll meet, I know we'll meet beyond the shore.
ต้องบอกว่าบรรยากาศในร้านค่ะ ก็จะมีการตกแต่งแบบสไตล์ เหมือนแบบติดอังกฤษอังกฤษหน่อย มีกรอบรูปเยอะเลย รวมไปถึงตอนนี้มีเด็กน้อยรออยู่ตรงนั้น <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะมีอาหารอะไรที่น่าสนใจ นัดกันไว้แล้วไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเดินไปก่อนเดี๋ยวลงไปคณะทัวร์ และตอนนี้ค่ะจีก็นั่งกับก้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะก้าวเมาท์มอยกับนางก่อนเริ่มเข้ารายการนางบอกว่านางตื่นเต้นตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่หรือเปล่า
ดีขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
นางบอกว่าไปสูดดมสเต็กข้างในแล้วนางก็เกลียวกลิ่นโชยแบบได้อารมณ์มาเนาะเขาบอกว่ามาที่
ค่ะ
The Barn สเต็กเนี่ยต้องสั่งสเต็กไม่สั่งไม่ได้ทุกโต๊ะต้องสั่งคือตัวไหนคะก้าว
อย่างวันนี้นะคะก็คือจริงๆ signature ของเราค่ะมีหลายรายการตอนเนี้ยที่นำเสนอเนี่ยก็คือจะเป็น pork rib ใช่
นี่คือแค่บางส่วน
แค่บางส่วนนะคะ
เท่านั้นเองแต่ว่าใครมาต้องสั่งทุกโต๊ะก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวก่อนที่จะเมาส์มอยในส่วนอาหารค่ะก้าวคะทำไมเราถึงมาเลือกที่ว่าเปิดเป็นร้านสเต็กในฟาร์มแกะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยค่ะเริ่มจาก เจ้าของอะค่ะเป็นเคยเป็นเชฟมาก่อนที่ประเทศอังกฤษใช่เคยเป็นเชฟมาแล้วชอบใช่ค่ะชอบทำอาหารแล้วก็เลยเล็งเห็นว่าพอเปิดฟาร์มแล้วเนี่ยอยากให้มีร้านอาหารอยู่ในฟาร์มซึ่งเป็นตัวเลือกหนึ่งของคนพัทยาสามารถมาชมฟาร์มพร้อมกับรับประทานอาหารด้วยในตัวใช่ค่ะก็เลยเลือกเป็นแบบเปิดเป็นสเต็ก
ก็จะได้เข้ากับบรรยากาศฟาร์มหน่อยบวกกับว่าเขาก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้ก็เลยจัดมาหน่อยเนาะต้องบอกว่าพูดถึงว่าอาหารเนี่ย ฝีมือเชฟเขาต้องมาสุดยอดอยู่แล้วนอกจากที่ว่ามีในส่วนของสเต็กยังมีอาหารอย่างอื่นมีอาหารไทยยุโรปด้วยใช่ไหมคะ
ด้วยค่ะก็คือเราไม่ได้ เจาะจงเฉพาะสเต็กอย่างเดียวจะมีอาหารไทยอาหารเป็นฟิวชั่นค่ะหรือว่าจะเป็นของหวาน
มีครบหมดเลยเมื่อกี้เข้ามาค่ะกรี๊ดจุฑารัตน์กรี๊ดเองเห็นมีพวกวาฟเฟิลนำเข้าจากเบลเยียมด้วย
ใช่ค่ะ
วัตถุดิบที่นี่นอกจากที่จะมีในส่วนของไทยก็ยังมีนำเข้าด้วย
ใช่ค่ะก็คืออย่างเช่นเป็นเนื้อค่ะก็จะมีพวก เป็นของจากออสเตรเลียที่นำเข้ามาเนื้อค่ะใช่จะมีฟิลามิยองใช่ที่แบบว่านำเข้ามาเหมือนกัน
ได้ยินราคาแว่วๆค่ะจานอยู่ตรงหน้านี้แบบว่าถูกมากแล้ววัตถุดิบทำไม จัดมาเต็มถูกขนาดนี้ทำไมถึงแบบว่าเอาใจในส่วนของแบบราคาแบบไม่แพง
ก็คืออย่างในส่วนเราคิดถึงว่าถ้าเราทานอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราอยากให้คนทานอ่ะมีความสุขและได้ทานอาหารที่อร่อยดีๆอย่างนี้ใช่แล้วก็เลยจัดเต็ม
ทั่วไปตามห้าง7 Up นะจ๊ะฉันจะบอกไว้ก่อนนำเข้าจากออสเตรเลียด้วยนะคะนี่เดี๋ยวมาเมาท์มอยกันเอาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าอยากรู้แล้วว่าในส่วนของ The Barn Steak นี่ก็คือตัวนี้ต้องสั่งนี่คือ
ใช่ค่ะเป็นpork rib ค่ะใช่ค่ะก็คือเป็นเนื้อสันในค่ะ
เสิร์ฟคู่กับ
นำเข้าคู่กับเป็น fries แล้วก็สลัดใช่ค่ะรวมถึงมีเป็นซอสบาร์บีคิว
อ๋อจัดมาเป็นอย่างนี้เลย ซอสบาร์บีคิวแถม
ที่ ใช่ค่ะเป็นซอสที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเราอันนี้เป็นปอเปี๊ยะเป็ดค่ะอันเนี้ยผสมซอสข้างในเป็นสูตรเฉพาะของเจ้าของร้านที่เขาทำขึ้นมา
คิดขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะขึ้นมา
เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านจัดมาแบบน่ารักฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงสไตล์ฟาร์มมากเลยรวมไปถึงข้างหน้าใจอลังการนี่คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็น ในส่วนของมัสมั่นแกะค่ะใช่ค่ะก็คือจะเป็นแกงกะหรี่ค่ะที่ทำจากเนื้อเอาเนื้อแกะมาแทนเป็นพวกเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรอย่างนี้กรอบนุ่มแป้งเนี่ยอร่อยมาก
ดิฉันอยากจะชิมและสัมผัสนี่ก็คือแบบอีกหนึ่งเมนูที่ว่าตัวท็อปเหมือนกันไม่ใช่เอาแกะมาตรงนี้ใช่ไหมก้าว
ค่ะเรามีแกะเฉพาะของเราไม่ใช่นำเข้าไม่ใช่นำมาจากฟาร์มใช่ค่ะแล้วก็จะมีสเต็กประเภทอื่นอีกมากมาย
ใครที่ไม่ทานเนื้อก็จะมีปลา มีหมูนู่นนี่นั่นเนาะก็สามารถที่มาเลือกดูกัน แต่ว่าถ้ามาที่นี่ต้องสั่งจากในส่วนของแบบข้างหน้านี่แหละค่ะนี่คืออะไรเอ่ย
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นเครื่องดื่มค่ะในส่วนของ อันนี้เป็นชาเขียวแล้วก็อันนี้จะเป็นโกโก้ค่ะ สูตรจะเข้มข้นหวานลงตัว ใช่
ถ้าสมมติว่าเด็กๆมาก็สามารถที่คุณพ่อคุณแม่ก็ทานอาหารไปอันนี้ก็สามารถ ทานอย่างนี้ได้เนาะรวมถึงของหวานเห็นพูดเกริ่นเข้าก่อนรายการมีของหวานอะไรวันนี้มาโชว์ค่ะ
อ๋อเป็นbread pudding ค่ะใช่ก็คือเป็นพุดดิ้งผสมผสานกับเนื้อขนมปัง
มาแล้วเห็นแล้วอยากจะมาทานร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดร้านตั้งแต่10 โมงถึง2 ทุ่มค่ะ ใช่ถึง2 ทุ่มของร้านใช่ค่ะ
เห็นวิวบรรยากาศที่เป็นในฟาร์มแกะด้วย นอกจากที่โซนที่เรานั่งตรงนี้ค่ะก้าวยังมีโซนอื่นด้วย
ใช่ค่ะก็คือจะมีในส่วนของที่เป็นห้องกระจกอะค่ะจะเป็นในส่วนของที่เป็นprivate หน่อยหรือว่าคนน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็จะมีตรงนั้นรองรับ
เพื่อนๆแบบมา
หรือว่าจะไปรับเป็นจัดเลี้ยงเป็นคณะเราก็มีเหมือนกันใช่ค่ะก็คือเรารับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ใช่
เลิศค่ะนางมีพร้อมรองรับทุกอย่างทั้งอาหารไทยก็มีในส่วนรองรับด้วยเนาะมาแล้วอยากจะมาร้านเราตั้งอยู่ตรงไหนของ ฟาร์มแกะคะ
ก็คือถ้าสมมติว่าเข้ามาในฟาร์มแกะค่ะก็คือเลี้ยวทางขวาค่ะใช่เราก็จะเห็นเลยตึกสีแดง
ไม่อยากเที่ยวฟาร์มแกะอะค่ะก้าวอยากจะมาทานที่ร้านเลยอันนี้ต้องเสียค่าบัตรไหมคะบอก
ๆไม่เสียค่ะก็คือสามารถเข้ามาที่ร้านอาหารได้เลย
ใช่ก็คือแบบว่าถ้ามาทานอาหารก็คือบอกกับทางประตูเข้าเลยใช่ไหมคะว่า มาร้านอาหารก็คือเขาปล่อยเข้ามาเลยหรือว่าจะมาเที่ยวก่อนไปเดินชมนู่นแกะก่อนก็สามารถเข้ามาได้บัตรราคาเท่าไหร่คะในอันนี้พูดตรงนี้
ถ้าบัตรค่าเข้านะคะก็คือจะเป็น50 บาทค่ะ50 บาทเท่านั้นเองใช่
มีอะไรบ้างคะในส่วนของฟาร์มแกะอธิบายหน่อย
โอ้โหกิจกรรมข้างในเยอะแยะมากค่ะก็คือกิจกรรมหลักคือจะให้อาหารแกะค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของเป็น กิจกรรมขี่ม้ารอบรอบฟาร์มของเราใช่ค่ะชมทัศนียภาพจุดมุมต่างๆเรามีเตรียมให้พร้อม
ถ้าว่ามาวันหยุดก็มาพักผ่อนพาลูกนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็มารับประทานอาหารที่ร้านเรา
อ๋อแล้วก็มีอย่างหนึ่งค่ะมีอัลปาก้าค่ะ อัลปาก้าเป็นสัตว์ที่เพิ่งนำเข้ามาใหม่ในฟาร์มของเราซึ่งอันเนี้ยเราไม่เสียไม่คิดค่าเข้าชม
รวมไปถึงมาสัมผัสสเต็กด้วยค่ะเบอร์โทรกิ้งกลางค่ะก้าวอยากจะมาสั่งจองโต๊ะแล้วกลัวไม่ทันทัวร์กรุ๊ปจีนค่ะสั่งได้เบอร์ไหนคะ
ได้ค่ะก็คือติดต่อมาที่ทางก้าวก็ได้นะคะ 081-808-2019 ค่ะ
มีแฟนเพจในส่วนของร้านอาหารด้วยเพจชื่ออะไรคะ
พัทยาชีฟาร์มค่ะตรงกับชื่อฟาร์มของเราเลยใช่
คือตรงนั้นสามารถที่ดูในส่วนของฟาร์มด้วยแล้วก็ร้านอาหารด้วยก้าวบอกว่าก้าวพูดไม่เก่งค่ะพี่จี๊ดค่ะนู่นนี่นั่นแต่นางพูดเป็นต่อยหอยดิฉันยังไม่ได้อ้าปากพูดอะไรสักนิดเลยแซวหน่อยนิดนึงบอกว่ามาจากร้อยร้านจานเด็ดค่ะก้าวมาที่สเต็กบาร์แล้วมีส่วนลดไหมคะ
แน่นอนค่ะเราให้สิทธิพิเศษกับคุณเลยค่ะลด10%ทันทีค่ะเฉพาะ
เราลดด้วย
ใช่ค่ะก็คือลด10%ค่าอาหารใช่
ขอบคุณแทนท่านผู้ชมจริงๆลดค่ะท่านผู้ชมคะใครที่บอกว่ามาจากร้อยล้านจานเด็ดค่ะลดทันที 10% ค่ะเดี๋ยวเบอร์โทรจิตเบอร์ให้กริ๊งกลางด้านล่างเนาะก็กริ๊งกลางมาแล้วกันระหว่างรอไอศครีมค่ะมอบไปให้แล้วกันค่ะก้าวว่าเรามาเยี่ยมไปที่เรียบร้อยแล้วนี่
ค่ะ
เย้ก้าวดีใจจ้ามอบให้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ร้อยล้านจานเด็ดค่ะ
ร้อยล้านจานเด็ดมาชมความน่ารักของก้าวค่ะก้าวบอกว่าก้าวพูดไม่เก่งแต่ว่ามาลองพูดกับนางแล้วนางจะพูดเป็นต่อยหอยนะจ๊ะก็สามารถมาทานได้รวมไปถึงนี่ค่ะสเต็กเขาบอกว่าที่นี่อร่อยมากลองมาชิมกันนำเข้าจากออสเตรเลียด้วยราคาไม่แพงบอกว่าร้อยล้านจานเด็ดลดทันทีค่ะ 10% นี่นะคะก็วันนี้ขอบคุณก้าวมากนะคะ และหลังจากนี้จะไปชิมอะไรนะ
เบรดพุดดิ้งค่ะ
bread pudding ค่ะเขาบอกว่าเสิร์ฟปุ๊บต้องทานปั๊บไม่งั้นมันจะฟุบยุบลงมาทันทีต้องคือสั่งปั๊บกินเลยใช่ไหมคะลด
ใช่
10% นะจ๊ะมากันได้เลยสำหรับวันนี้จีกับก้าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
I know beyond a doubt my heart will lead me there soon. We'll meet, I know we'll meet beyond the shore. We'll kiss.